ดูนี่ครับ อยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะครับวันนี้ครับ สวนน้ำ Water Park Grand Canyon นะครับ ผู้ใหญ่คนละ300 บาทนะครับ เด็ก 90 เซน ลงมาฟรีนะครับ ถ้าเช่าล็อกเกอร์ 50 บาทนะครับ เก็บของนะครับ พอลงมาเล่นน้ำไกลมากครับ มี สวนน้ำของเด็กด้านบนอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ สวนน้ำธรรมชาติครับ เป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นบ่อเป็นสระ อำเภอหางดงเชียงใหม่นะครับ สวนน้ำ Water Park Grand Canyon นะครับ ใครมีกระเป๋า